สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการตีฟองนมไว้ท็อปหน้าเครื่องดื่มทำให้เครื่องดื่มเนี่ยมีรสชาตินุ่มแล้วก็ละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ก่อนนะคะ วันนี้จะมาสอนการตีด้วยอุปกรณ์สองแบบค่ะ แบบแรกก็จะเป็นเหยือกปั๊มฟองนมนะคะ เหยือกแบบนี้นะคะจะต้องนำไปแช่เย็นให้เย็นจัดๆก่อนนะคะ ถึงจะมาปั๊มฟองนมได้ค่ะ หาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยว จะแนบพิกัดการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ แบบที่สองคือแบบก้านตีฟองนมแบบไฟฟ้าค่ะ แบบนี้นะคะจะสามารถใช้ชงเครื่องดื่มต่างๆได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ผงมัทฉะหรือว่าเครื่องดื่มชนิดอื่นๆนะคะะแบบนี้จะสามารถถอดล้างได้สะดวกนะคะ ก็มีขายใน Shopee หรือ Lazada เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะแนบพิกัดไว้ให้สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีฟองนมกันเลยค่ะ นมที่เราใช้ในการตีฟองนมนะคะ ก็จะเป็นนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะของเมจินะคะ ที่ร้านจะใช้ของยี่ห้อเมจิค่ะ เป็นนมโคสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือใครสะดวกใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกแต่ขอให้เป็นนมโคสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ วิธีแรกการตีฟองนมด้วยก้านตีไฟฟ้า ก่อนอื่นเราต้องนำเหยือกหรือแก้วสแตนเลสไปแช่ให้เย็นจัดค่ะ แช่ในลังน้ำแข็งหรือในตู้เย็นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็นำออกมารองด้วยน้ำแข็งแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำนมใส่ไปในแก้วหรือเหยือกสแตนเลสนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ นมเนี่ยจะต้องแช่เย็นจัดๆเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำก้านตีฟองนมไฟฟ้าค่ะมาตีเลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนนมรู้สึกว่าหนืดๆและก็เกิดฟองนมขึ้นมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็พักไว้สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีฟองนมด้วยเหยือกปั๊มฟองนมกันต่อเลยค่ะ เหยือกเนี่ยนะคะเราจะต้องนำไปแช่เย็นไว้ให้เย็นจัดๆเลยนะคะ ในลังน้ำแข็งหรือในตู้เย็นเหมือนกันเลยค่ะ
หลังจากนั้นเราก็นำที่ปั๊มมาปั๊มขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจนรู้สึกว่าหนืดๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยกก้านปั๊มขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ฟองนมนุ่มๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็พักไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปท็อปบน เครื่องดื่มต่างๆค่ะ
หลังจากที่เราตั้งพักไว้เพื่อให้ ฟองนมนั้นเซ็ตตัวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เรามาเปรียบเทียบทั้งสองแบบค่ะ แบบแรกฟองนมที่ได้จากก้านตีฟองนมไฟฟ้า ฟองนมที่ได้ก็จะเป็นฟองที่นุ่มๆ แล้วก็แข็งๆแบบนี้ค่ะ สามารถนำไปท็อปกับเครื่องดื่มได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นฟองนมที่ได้จาก เหยือกปั๊มนมนะคะ ฟองนมที่ได้ก็ไม่แตกต่างกับ
ก้านปั๊มไฟฟ้าเลยนะคะะฟองที่ได้ก็จะเป็นฟองที่นุ่มๆแข็งๆแบบนี้เราก็สามารถนำไปท็อปบนหน้าเครื่องดื่มต่างๆได้เลยนะคะ ข้อดีข้อเสียของทั้งสองแบบถ้าเราใช้เหยือกปั๊มฟองนมเวลาเราไปในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้สะดวกกว่าค่ะ ส่วนแบบก้านปั๊มนมไฟฟ้านะคะ เราต้องใช้ในที่ที่ มีไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ ก็ให้เราเลือกใช้ตามที่เราสะดวกนะคะ และที่สำคัญเวลาก่อนที่เราจะชงเครื่องดื่มนะคะ ก็ให้เราปั๊มฟองนมตั้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการ ชงเครื่องดื่มให้ลูกค้าค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับอุปกรณ์ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะแนบพิกัดไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ